ใครที่กำลังมองหารถบ้านราคาถูกนะคะ ต้องมาดูคันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน แก้มและทางร้านคุณรุ่งรถสวยก็ได้กลับมารีวิวรถที่น่าสนใจกันอีกแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่ารถคันนี้เนี่ยเราขายราคาถูกมากเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสายชิวรีวิวกับแก้มก็จะมานำเสนอรถคันนี้เลยค่ะ Honda ACCORD นะคะอ่าเป็นรุ่น สองจุดสี่ อี แอล ปี สองพันห้า นะคะ สีบรอนซ์ทองนะคะ สภาพคือพร้อมใช้งานมากๆเลยนะ คลิปนี้บอกเลยว่าให้ดูสภาพรถและปิดจบด้วยคลิปเดิมๆของเรานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของราคา เงื่อนไขการซื้อขายพิกัดสถานที่และช่องทางการติดต่อนะคะ ซึ่งแก้มจะถ่ายเป็นหนึ่งเทคไปเลยนะคะ สั้นๆเลยคลิปนี้ เพราะว่าเราจะให้ดูสภาพกันแบบเรียวๆกันนะคะ ส่วนแรกเลยเรามาเริ่มกันตั้งแต่หน้ารถกันเลยดีกว่าค่ะ อ่าหน้ารถเนี่ยแก้มจะให้ดูไฟก่อนเลยนะ เป็นปี สองพันห้า ที่ไฟเนี่ยยังสภาพดีอยู่นะคะ พร้อมใช้งานมากๆใสนะคะ ไม่มีขุ่นเลยส่วนกระจังหน้านะคะ ก็เป็นกระจังหน้าเดิมๆเลยนะคะ อ่าไอคอน Honda ก็เดิมเลย อันนี้ก็เป็นสภาพของไฟฝั่งขวานะคะ พร้อมใช้งานแล้วก็ติดครบทั้งสองดวงเลยนะคะอ่าแล้วข้างล่างก็มีไฟตัดหมอกนะคะ ด้านล่างแล้วก็มีสเกิร์ตใช่ไหมคะ อ่ามีสเกิร์ต อ่ามีสเกิร์ตนะคะ ใช่ไหมคะเมื่อกี้คือถามคุณแม่นะคะ <laughs> อ่าถัดมาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่าค่ะ อ่าแม็กนะคะอ่าเจ้าของเดิมเนี่ยได้แต่งใหม่นะคะ เป็นทรงแบบว่าออกแนวสปอร์ตเอยสปอร์ตใจนิดนึงนะคะ ส่วนล้อนะคะ อ่ายางเนี่ยอ่าสภาพนี้ต้องบอกว่าปานกลางนะคะ ใช้งานได้ตามปกตินะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของ ดีไซน์กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็คือสีบรอนซ์ทองนั่นเองสภาพดีมากๆ ไม่มีลอกเลย ในส่วนของแผงประตูด้านข้างค่ะ แผงประตูด้านข้างก็เป็นอ่าเป็นดีไซน์แบบว่าโครเมียมอ่าแล้วก็มีซีนและ Accord ด้วยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานแบบดีมาก ในส่วนของด้ามจับประตูรถก็เดิมๆเลยนะคะ คือเราไม่ได้มีการ modify หรือว่าไปปรับแก้เลยนะอ่าดีไซน์ก็สวยงามเลยมีโครเมียมตรงนี้ ทีนี้เราแก้มจะให้ คุณผู้ชมนะคะ มาดูในส่วนของคนขับกันบ้างดีกว่าค่ะว่าสภาพคนขับเนี่ยเป็นอย่างไรเริ่มตั้งแต่แผงประตูด้านข้างข้างในเลยนะคะอ่านี้คือพร้อมใช้งานนะ สภาพภายในคือดีมากๆนะคะ ส่วนปุ่มปรับกระจกประตูเนี่ยก็พร้อมใช้งานเหมือนกันนะ ใช้งานได้ทุกปุ่มเลย ทีนี้เดี๋ยวแก้มก็จะให้มาดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ด้านในของรถคันนี้นะคะ แก้มบอกเลยว่า คือมันจึ้งนะกับปี สองพันห้า สภาพคือดีสุดๆ อ่ะเราจะมาเริ่มกันตั้งแต่พวงมาลัยเลยนะคะ พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ดีไซน์เป็นแบบว่าเป็นดีไซน์ลายไม้นะคะ อ่า แล้วก็เป็นหนังตัดกับหนังนะ และเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ทุกคนดูไม่มีลอกเลย และคันนี้นะคะ มีถุงลมนิรภัยคู่หน้าหรือว่าแอร์แบ็กนะคะสองคู่ด้วยกันนะคะ ก็คือ เอ้ย มีสองตัว สองคู่ตรงไหน งง อ่า มีสองตัวนะคะ ก็คือฝั่งของคนขับนะคะ แล้วก็ฝั่งของที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้านะคะ อยู่ตรงนั้น ตืดตืดนะคะ แก้มก็จะซูมออกตึ๊บ ทีนี้แก้มจะให้เดินมาดูส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์กันต่อเลยค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ เบื้องต้นคือใสมากนะคะ พร้อมใช้งานคือไม่มีขุ่นเลย และก็สวิตช์ไฟติดครบทุกตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเลขไมล์นะคะ สองหนึ่งเก้าเนาะ คือก็กลางๆนะ ตามสภาพเลยค่ะ ดีมากๆ ถัดมาเดี๋ยวแก้มจะให้ดูในส่วนของคอนโซลกันบ้างนะคะอ่าคอนโซลเนี่ยอาจจะเห็นรอยตรงนี้นิดๆนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรตามสภาพเด้ออ่านี่ก็เป็นอ่าปล่องแอร์นะคะ ก็คือช่องปรับอากาศ คือบอกเลยว่ารถคันนี้แอร์ฉ่ำมากทุกคนเย็นแบบเย็นเยือกเลยอ่ะ เย็นฉ่ำมาก อ่า แล้วก็ล่างลงมานะคะ อันนี้ก็เป็นอ่าวิทยุเนาะ อ่า วิทยุเป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ ก็แสดงเป็นพวกแบบตัวเลข เอฟ เอ็ม เอ่ยใด ใช้งานได้ตามปกตินะคะ แล้วก็มีช่องใส่ ซี ดี พร้อม แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศนะคะ ปุ่มปรับอากาศเนี่ยก็คือใช้งานได้ตามปกตินะคะ อ่า ต่อมาก็จะเป็นฝั่งตรงนี้ อันนี้คือที่เก็บของ ช่องเก็บของใหญ่เบอร์เลอร์เบอร์เตอร์เลยทุกคน แต่ว่าแก้มแป๊บนึงนะ แก้มจะเปิดยังไง เพราะว่าคือเกิดปัญหาทางเทคนิคนะคะ คือแก้มอะไม่มีไมโครโฟนนะ แก้มก็เลยต้องใช้โทรศัพท์คุณแม่ในการเปิดนะคะ เอ้ยในการอัดเสียงนะคะ แล้วแก้มก็ไม่ค่อยสบายด้วยทุกคนต้องขออภัย อ่า นี่นะคะ ก็เป็นช่องด้านในนะ แล้วตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นแจ็คที่เอาไว้ชาร์จแบตนะคะ คือเจ้าของเก่าเนี่ยเขาติดมากับรถเลยนะ นี่ก็เป็นแจ็คของ Apple นะคะ แล้วอันนี้ก็อีกอันนึงเป็นแจ็คกลมมั้ง ถ้าจำไม่ผิด นี่นะคะ เป็นแจ็คกลมอย่างนี้ อืม แล้วก็ปิดนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนคือแก้มไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เลยจะแบบว่าเสียงไม่ค่อยจอยๆเอออ่า ปิดเรียบร้อยคือ มันใช้สภาพสภาพมันใช้งานได้เลยทุกคน แต่แค่แก้มอะแบบเปิดมือเดียวไม่ได้นะคะ เพราะว่าอีกมือนึงนี่ถือไมโครโฟนทิปนะคะ อ่ะลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าระบบปรับอากาศเนี่ยเป็นแบบ dual zone นะคะ อันนี้เป็นแบบว่าคนขับปรับ อันนี้ก็เป็นไออันนี้คนขับปรับ อันเนี้ยที่นั่งผู้โดยสารปรับนะคะทุกคน โอ้ยความป่วยทำชี อ่าล่างลงมาค่ะ ก็เป็นเกียร์เนาะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ทุกคน เป็นปี สองพันห้า ที่สภาพดีมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะ ดีไซน์ลายไม้ก็สวยงามมากๆ แล้วก็มีโหมด shift lock นะคะ ล่างลงมาตรงนี้ก็เป็นช่องวางแก้วน้ำนะคะ สองช่องนะนี่ สามารถเก็บได้ด้วยนะทุกคน ไม่ต้องเป็นช่องวางแก้วน้ำก็ได้ ปึ๊บ นี่นะคะ แล้วตรงนี้จะมีปุ่ม push นะคะ อ่า ปุ่ม push ตรงนี้ อืม อ่าแล้วแก้มก็ปิด ดีไซน์ก็สวยเลยทุกคน เพราะว่ารถ Accord เนี่ยมันคงคอนเซปต์ความหรูหราอยู่แล้วนะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ เอ่อ ช่องเก็บของตรงกลางนะคะ ก็ใช้งานได้ตามปกตินะ แต่ว่ามือแก้มไม่สะดวกนะคะ ทุกคน ขออภัยจริงๆ ต่อมาก็จะให้ดูภายในนะคะ ภายในเนี่ยเป็นสีครีมนะคะ ตัดกับสีเทาสวยงาม สะอาดพร้อมใช้งานด้วยเลย อันนี้ก็เป็นในส่วนของเพดานนะคะ เพดานดีมากทุกคน ไม่มีรอยตะปุ่มตะป่ำเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นในส่วนของแผงบังแดดนะคะ สภาพก็คือพร้อมใช้งานเช่นกันคือดีมากนี่มีไฟให้ด้วยนะคะ ดีเลยไฟอัตโนมัติ สภาพคือแบบโอ้โห คุ้มเกินราคาทุกคน อันนี้ก็เป็นช่องใส่แว่นนะคะ ช่องเก็บแว่นดีงามพระรามแปดใช้งานได้ตามปกติเลย อันนี้ก็เป็น เออเอาอันนี้ไฟอะไร ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะเอาอันนี้ก่อนนะว่าใช้งานได้ปกตินะคะทุกคน ตึ๊บ ตึ๊บ อันนี้ก็เป็นในส่วนของคนขับนะคะ สติกเกอร์อะไรยังอยู่ดี มันเป็นซีลเลยทุกคน มัน มันซีลตรงหน้า นี่เลยนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลย มีไฟที่แผงบังแดดทั้งคู่เลยนะคะ อ่า แล้วก็ให้มาดูข้างหลังกันบ้าง ว่าไฟห้องผู้โดยสารติดไหมนะคะ อ่ะ ไม่ติดอ่ะ ตามสภาพ ไปตามกาลเวลา ให้ดูแบบจริงมากเลยทุกคน เรียลสุดๆ อ่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เราไม่ได้ทำการเปลี่ยนเบาะเลยนะ แล้วซึ่งเรานะคะไม่ได้เปลี่ยนเบาะเลยทำให้ตัวเบาะเนี่ยมีรอยแตกตามอายุการใช้งานของรถนะคะ อ่า แต่ว่าเราไม่เปลี่ยนให้นะ เพราะว่าเราคงความสภาพเดิมของรถไว้นะคะ อ่า ให้ดูเลย แต่โดยรวมแล้วคือสภาพดีมากๆทุกคน นี่ ให้ดูอีกรอบนะคะ โอเค เดี๋ยวแก้มนะคะ ก็จะออกแล้วค่ะ อ่า เดี๋ยวแก้มเนี่ยจะให้มาดู อ่า สภาพของที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง อ่า แก้มก็เริ่มเปิดก่อนเลย ตึ๊บอ่านี่คือสภาพของที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ แผงประตูก็สะอาดเลยพร้อมใช้งานนะคะ ดีไซน์ลายไม้สวยงามมีช่องวางแก้วน้ำด้านด้านใต้นะคะ แล้วก็มีไฟผู้โดยสารด้วยนะคะอ่ะ แล้วก็เดินไม่ให้คุณแม่เดินเข้าไปนะ อ่า ภายในเนี่ยกว้างมากเลยนะคะ อ่า นี่ สภาพเบาะก็เนี่ยตามอายุเลยไม่ได้เปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในส่วนของ legroom นะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ เพราะเป็นรถสไตล์หรูหราเนาะเราก็ต้องแบบว่า เออ ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของผู้นั่งนะคะ ใครอยากเป็นบงเป็นบอสก็อ่ะ Accord เลยค่ะ อ่า ทีนี้ แล้วจบไปแล้วสภาพดีมากทุกคนเราจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เพราะว่าแบบแก้มก็รู้สึกป่วยนะคะ ช่วงนี้รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทุกคน แก้มรู้สึกคันคอยุบยับอ่ะน่ากลัวนะ <laughs> อ่าทีนี้เดี๋ยวแก้มจะให้มาดูในส่วนของอ่าท้ายรถใช่ไหมอ่าท้ายรถนะคะ ในส่วนของท้ายรถนะคะ ก็อ่ะบอกเลยว่า Front Accord เดิมๆ เครื่องยนต์ i-VTEC สองจุดสี่ อี แอล เดิมๆ ไอคอนยังเดิมนะคะทุกคนเนี่ยมันเป็นแบบว่าตามสภาพนะ แต่มันอยู่ด้านในนะคะ อืม นี่ ดีไซน์ก็ดีมากเลยนะคะ เป็นขอบโครเมียมนะคะ อืมทำไมพอไม่สบายแล้วมันนึกอะไรไม่ค่อยออกอะงงมาก <laughs> ทีนี้แก้มจะเปิดท้ายรถให้ดูนะคะ อ่า พร้อมใช้งานเลยกว้างขวางมากๆนะคะ สามารถ บรรจุสัมภาระได้ในระดับหนึ่งเลยและรถคันนี้ไม่ผ่านการติดแก๊สนะคะ อ่า สภาพดีมากและเกจเทรก็สะอาดนะคะ พรมด้านใต้ก็สะอาดเช่นกัน นี่ สภาพดีเลย คุ้มมากๆเลยนะคะกับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าแก้มอยากจะแจ้งท่านผู้ชมตรงนี้นะคะว่าอาจจะมีชนเล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงไหนนะคะคุณแม่
ท้ายอ่ะ ตรงไฟท้ายอ่ะ
ตรงไฟท้ายฝั่งขวานะคะอ่ะเราให้คุณแม่เป็นคนบอกนะเพราะว่าเราลืมค่ะ กลัวผิดพลาด <laughs> อ่ะก็มีนิดหน่อยนะคะคือถ้าใครไม่ซีเรียสก็ สามารถ ตำได้นะจ๊ะอ่ะอันนี้ก็ด้านล่างอะไรเอ่ยได้นะคะรถคันนี้แบบดีไซน์โครเมียมเลยอ่ะแบบมีแต่ขอบโครเมียมล้วนๆนะคะ แค่เห็นแล้วรู้สึกว่ามันแบบแน่นมากทุกคนเครื่องมันแบบว่าแน่นมากอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะอ่ะอันนี้ก็เป็นที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังอีกฝั่งหนึ่งนะคะอ่ะให้ดูสองฝั่งไปเลยคือสภาพดีเลย พร้อมใช้งาน คือซื้อปูว่าพร้อมออกล้อเลยนะคะ บอกเลย อ่าใหม่เอี่ยมใหม่เอี่ยมคลีนเวอร์นะคะ ต่อมาเป็นส่วนของที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้าค่ะอ่าที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้านะคะ ก็สภาพพร้อมใช้งานเช่นกัน อ่าเบาะเบอร์อะไรก็ใช้งานได้ตามปกตินะคะ สามารถปรับพับได้ ใช้งานได้เลยนะ อ่าเดี๋ยวแก้ทำให้ดูอ่ะ อันนี้ก็ อันนี้คือมันปรับไปตรงไหน มันปรับไปตรงไหนอ่ะอ๋อ นี่ เออ แก้มคิดอะไรไม่ออกเลยอ่ะอ่ะปรับได้นะคะ แล้วก็ปรับเข้าไปนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลย คือทุกคนแก้มขอโทษจริงๆ แก้มไม่สบายอ่ะ อันนี้ก็ปรับได้ตามปกตินะคะ เอนเอนลงแล้วก็เอนขึ้นนะคะ อ่า แล้วก็ในส่วนของ Book Service นะคะ ก็มีเลยคันนี้ ติ๊บนะคะ ตามปกติเนี่ยแก้มจะเปิดด้านในให้นะคะ แต่ว่าอันนี้แบบมันติดมือถือไมค์เลยอาจจะเปิดให้ไม่ได้ แต่ว่ามีแน่นอนนะคะ Book Service ข้างในเพราะว่าเช็คมาแล้ว เพราะว่าแก้มต้องดูรุ่นก่อนที่จะอ่ารีวิวนะ อืมอ่า ต่อมานะคะ เดี๋ยวแก้มก็ให้ดูให้คุณแม่เนี่ย pan ตัวถังเนาะ อ่า ตัวถังรถก็เป็นสีบรอนซ์ทองนะคะ โดยรวมเนี่ยคือไม่มีลอกเลยนะคะ อ่า ไม่มีลอกเลย คือไม่มีรอยขีดรอยข่วนด้วยแบบว่าสภาพอะแทบจะแบบว่า เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย คือ perfect นะคะ อ่า มีแค่บุบบุบตรงสะโพกขวาเท่านั้นนะคะ อ่า ในส่วนสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือเครื่องยนต์รถนั่นเองนะคะ เดี๋ยวแก้มเนี่ยก็จะให้ดูสภาพเครื่องยนต์เบื้องต้น แล้วก็ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์รถด้วยนะคะ เดี๋ยวแก้มให้คุณแม่เนี่ยไปเปิดฝากระโปรงให้ก่อนนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ คุณแม่ได้ทำการเปิดฝากระโปรงรถให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้มาดูเครื่องยนต์กันแบบใกล้ๆเลยนะคะ ว่าสภาพเนี่ยดีมากๆนะคะ สะอาดเอี่ยมเอี่ยมอองมากๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเลย นี่เลยนะคะ ใหม่เอี่ยม สภาพดีเลยนะคะ อ่า แต้ม คิว ซี เก่าก็ยังหลงเหลืออยู่เลยนะคะ แต่ว่ามันลึกเกินที่คุณแม่จะถ่ายให้นะ เพราะแกแอบเห็นอยู่ไกลๆ อ่า เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ ไอ วี Tech นะคะ สองจุดสี่ นะคะ อ่า ก็สภาพเดิมๆเลยทุกคน เดิมๆแต่ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวถัดไปเนี่ยแก้มเนี่ยจะเปิดเสียงของอ่าเครื่องยนต์ให้ฟังนะคะ ว่าเครื่องยนต์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะเป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชม เสียงเนี่ยถูกใจท่านผู้ชมกันหรือเปล่า หรือว่าอาจจะไม่ได้ยินแบบว่าชัดเจนพอสมควรเนาะต้องมาดูที่พิกัดของเราจริงๆเลยนะคะอ่าแล้วก็พูดแก้มจะพูดในส่วนสุดท้ายเลยนะคะของคลิปนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของราคาเงื่อนไขการซื้อขายพิกัดสถานที่และช่องทางในการติดต่อนั่นเองค่ะรถคันนี้นะคะแก้มขอย้ำอีกครั้งว่า Honda ACCORD นะคะ สองจุดสี่ อี แอล ปี สองพันห้า นะคะเราขายในราคาเพียงแค่ ห หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ แต่ได้สภาพที่พร้อมใช้งานเลยนะคะ จะไม่ใช่สภาพที่ดีที่สุดแต่แทบจะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่แบบว่าเรียกได้ว่าคุณภาพมาก ช่วงล่างก็แน่นนะคะ ตัวเครื่องก็แน่นบอกเลยว่าอึดถึกทนตามแบบรถเก่าสุดๆเลยอ่ะ อ่า มันก็แบบว่ามีความแข็งแรงในตัวของมันนะคะ อ่า ส่วนเงื่อนไขการซื้อขายนะคะ รถคันนี้ขอบอกว่าเนื่องจากว่าปีเนี่ยมันต่ำแล้วนะคะ อ่า ลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมที่สนใจอ่ะ อาจจะต้องคือซื้อสดเท่านั้นนะจ๊ะในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ อ่ะ ก็ซื้อได้เลยนะคะ เพียงแค่แบบเป็นเงินสดนะ <laughs> ถัดมาในส่วนของพิกัดสถานีนะคะ หากใครนะคะสนใจอยากจะมาดูสภาพรถคันเป็นๆนะคะ หรือว่าอยากจะฟังเสียงห้องเครื่องแบบชัดๆเลยเห็นแบบ เต็มตาด้วยตาเปล่าเลยนะคะ ก็สามารถมาได้เลยค่ะที่พิกัดในแก้มแปะไว้ตรงนี้แล้วนะคะ ก็คือร้านคุณรุ่งรถสวยมีนบุรี อยู่ตรงสี่แยกไฟแดงมีนบุรีฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์นะคะ จังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเองจ้า หรือหากใครไม่ทราบนะคะ ว่าพิกัดตรงนี้อยู่ตรงไหน สามารถพิมพ์ใน Google Map อย่างนี้ได้เลยนะคะ ว่าร้านคุณรุ่งรถสวยมีนบุรี มันก็จะเด้งขึ้นมาและนำทางท่านมาถึงจุดหมายปลายทางเลยจ้า และในส่วนสุดท้ายนี้ก็เป็นในเรื่องของช่องทางการติดต่อนะคะ หากใครเนี่ยอยากจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถคันนี้ หรือว่าสินค้ารถคันอื่นๆของทางร้านเรา ปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์หรือแม้กระทั่งอ่าเขาเรียกไงแลกซื้อขายแลกเปลี่ยนรถทุกชนิดนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างที่แก้แปะไว้ได้เลย หรือว่าอยากจะทักโซเชียลแพลตฟอร์มตรงนี้ก็ได้นะคะ บอกเลยว่าทางร้านเราเนี่ยตอบแชทไวรับสายไวและอัปเดตงานไวมากๆในเวลาทำการนะคะ ซึ่งร้านของเราเปิดบริการทุกวันนะคะ เวลาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สองทุ่มเลยค่ะ สามารถมาในเวลานี้ได้ตลอดเลยนะ อ่ะรถคันนี้นะคะ รีวิวสั้นๆตามสภาพนะคะ ขายถูกมากๆทุกคน หากใครสนใจเนี่ยแบบว่า อยากมีรถไว้แค่เพียงขับใช้งานไปกลับนะคะ แบบไม่ได้ต้องการแบบว่า รถที่ มีออปชั่นเยอะมากมายนะคะ แบบ simple simple นะ คันนี้อาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกให้ท่านตัดสินใจได้นะคะ รถคันต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรต้องอย่าลืมติดตาม channel ของเรานะคะ ร้านคุณรุ่งรถสวยมีนบุรี และถ้าอยากทราบสินค้ารถเราแบบรวดเร็วเลยนะคะ ก็กดกระดิ่งได้เลยนะจ๊ะข้างๆคำว่า subscribe กันก็จะเด้งมาให้ท่านแบบในการแจ้งเตือนแบบรวดเร็วเลยนะ หลังจากแก้มอัพคลิปนะคะ ส่วนวันนี้คือแก้มไม่ค่อยแบบว่าสดใสเท่าไหร่เลยเพราะว่าแก้มไม่สบายนะคะ ทุกคนก็ขออภัยมากจริงๆ อ่ะคันต่อไปเนี่ยเดี๋ยวแก้มแบบพร้อมที่จะชาร์จพลังมารีวิวให้ทุกคนฟังเลยนะคะใส่คิวรีวิวอย่างแก้มในวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะคันต่อไปจะเป็นอะไรต้องรอติดตามนะคะบ๊ายบาย